ธรรม,มวุโทวาดหลวงปู่สาครธรรม,มวุโทวัดเวลุวันตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีสแสดงธรรมเมื่อวันที่12กันยายน2568ไม่จำเจ็บแล้วก็ไม่จำ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายซ้ำซ้ำซากซากมานี่เราไม่จำเลยในการเดินมักของผู้ปฏิบัติมันเป็นมักอะไรมันเป็นวิจฉาทิฏฐิมักหรือมันเป็นสัมมาทิฏฐิมักถ้าสัมมาทิฏฐิมันจะต้องเป็นไปนเพื่อถอดเพื่อถอน เพื่อละเพื่อวางทิฏฐิมานะอสวะกิเลสพระนักเทศพระธรรมกะทึกเทศเก่งแล้วก็กินหมากด้วยเทศไปด้วยมีปีหนึ่ง บอกว่าเราจะดูแลตัวเองปีนี้ไม่ดูแลคนอื่นหน่วยงจะจวันเข้าวรรษาแล้วถึงจะไปหาเข้าพรรษาหาจำพรรษาอยู่คนเดียวหนไปจำพรรษาคนเดียวไปอยู่องค์เดียวไม่เอาพระเนนไปด้วยเราจะได้ตั้งใจทำความเพียร พอไปไปเสร็จแล้วก็หิ้วหมากอดหมากอดหม,มากไปได้อาทิตย์ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใครอดหมากไปได้อาทิตย์พอเข้าอุทิศที่สองวะคนไม่ไหวเลย <c ười> คนที่เขามาไถนาอยู่ข้างวัด กินหมากลงไปอมหมากกับเขาซะหน่อยเถอะสันเสร็จแล้วก็เลยลงไปอมหมากกับเขาซะหน่อยพออมหมากแล้วก็ควายกับไถนี่ยังยืนอยู่เอาควายกับไถหยุดไว้ก่อนตั้งแต่เก้าโมงก,กว่ากว่าจนกระทั่งลูกสาวมาส่งข้าวมื่อเช้า ลูกสาวเขาอว่าพ่อไม่กินข้าวหนึ่งข้าวออกมาแล้วเดี๋ยวฟังเทศก่อนก็เลยฟังเทศฟังเทศไปจนถึงเกือบเที่ยงลูกสาวมันกลับไปบ้านแล้วมันก็เอาข้าวกลางวันมาอีกพ่อยังนั่งฟังเทศยังไม่อิ่มพ่อก็ฟังเทศไปก่อน พอตอนบ่ายมาหมดหมากออนที่เอาไปพอหมดหมากแล้วก wow ็เลยพอแล้วเสร็จฉันหมากหมดไปห่อหนึ่งจนบ่ายโมงบ่ายสองโมงควายมันก็ยังดียืนอยู่นั่นนะเขาให้หยุดหรือหยุดอยู่นั่นควายควายไถนาเพราะไม่ได้ ไม่ได้เทศไม่ได้พูดไม่มีพระเนรอยู่ด้วยก็ไม่ได้พูดทำไว้ไหวพ้พระทำวัดสวดมนต์เสร็จก็พักเลยเดินยงกลมทำสมาธิภาวนามันอยู่ไปได้อาทิตย์กว่ากวาอ้างว่าหิวหมากหิวหมากแล้วไปอมมากซะหน่อย ผมมากแล้วก็เทศให้โยมฟังจนเที่ยงจนบ่ายลูกสาวเขาเอาข้าวมาส่งนุบ่ายตอนเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเที่ยงก็ยังไม่ได้กินนั่นเห็นไหมท้องมันอืดเห็นไหมยาย <laughs> เคยเทศล้วไม่ได้เทศไม่ได้ท้องอืดเลยล่ะ ทำงานก็เหมือนกันเคยทำงานอยู่เป็นประจำก็ไม่ได้ทำงานอีกไข้ขึ้นเลยฉะนั้นการทำงานขอให้เป็นสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาทิฏฐิคือความคิดนให้มันชอบ มันชอบมันจะต้องเป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะเป็นผู้เห็นความเกิดแก่เก็บตายเป็นทุกข์ mm. ไม่น่าท่องเที่ยวในวัฏฏะมันถึงว่าเป็นผู้เห็นภัยของวัตฏะ mm. ไม่ยินดีในความโลภความโกรธความหลง ไม่ยินดีในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสแต่แบดน,นี้เราแสดงออกโดยที่ไม่รู้สึกตัวเพราะเราเป็นคนไม่มีสติเราแสดงออกโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะเราเป็นคนที่ไม่มีหิริไม่มีโอตาปะอันนี้เราต้องคิด ในการแสดงออกกิริยาที่แสดงออกคำวศินคือการสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจสมาธิคือความตั้งมั่นของใจตั้งมั่นในอะไรตั้งในมั่นในการที่จะข้ามวัตะะไม่ยินดีในการแสดงออก มีหิริมีอดตปัมีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นกิริยาที่แสดงออกในความโลภความโกรธความหลงในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลายถ้าเรารู้ตัวไม่มีปัญหาแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราแสดงออกเราไม่รู้ตัวว่าเราหลง อย่างมันมีคนพูดกันอยู่เรื่องหนึง่งน้องชายเป็นกิตเวศพอมันไม่กินยาเนอะมันกำเริบก,กำเริบข่าวของอะไรตัวอะไรมันปุ๊บทิ้งมันด่าแม่ด่าพ่อด่าอะไรต่วอะไรเนี่ยมันกำเริบพี่ชายมันเกงใจพี่ชาย พี่ชายก็เลยพาไปหลอกให้มันไปโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพยาเอามันขึ้นแท็กซี่ไปพี่ชายก็นั่งข้างหน้าแท็กซี่เพราอจะได้จ่ายเงินพอไปถึงโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพยามันอ่านอ่อนมันอ่านตัวหนังสือได้เพราะมันเคยไป พอมันเคยไปแล้ววะนี่พี่ชายก็จ่ายเงินจ่ายเงินค่าเซ็กซี่อยู่มันขึ้นไปที่เคาน์เตอร์เลยไปบอกพวกอยู่ในเคาน์เตอร์ว่ามันพาคนบ้ามาอยู่ในรถนั่นเป็นไมยวิธีคิดของคนบ้ามันน่ะเป็นไม่ได้เป็นบ้าแต่พี่ชายเป็นคนที่เป็นบ้าไอ พวกบรุษพยาบาลก็มาคุมตัวมันเลยพี่ชายมันบอกว่ามันไม่ใช่ไอ้นี่น้องเนี่ยมันเป็นผมไม่ได้เป็นผมจ่ายเงินค่าซิซตี้อยู่มันไปหลอกพวกเจ้าเลยที่ว่าผมเป็นบ้านั่นเห็นไหมเอามันไปบอกเคาน์เตอร์ว่ามันมันเป็นพาคนบ้ามาโรงพยาบาลเห็นไหมวิธีคิดของมันมันไม่ธรรมดานะคนบ้าน ดูที่วิธีคิดของมันมันขึ้นไปบอกเคาน์เตอร์เลยว่ามันเนี่ยพาคนบ้ามาไปบอกพวกเคาน์เตอร์พยาบาลพยาบาลก็ลงมาแหละสองคนอันนี้มันรอมายืนมันรอมันเลยมันลงจากรถแท็กซี่ปุ๊บก็ขนาบมันขึ้นไปเลยมันถึงบอกว่ามันไม่ใช่มันจ่ายเงินค่าลงพยาบาลอยู่แล้วนั่นแหละตัวนั่นแหละที่มัน อารวาดแม่เมื่ออะไรกระจายไปหมดเต่าของพอสุดท้ายมาเขาก็เลยคุมจวงให้ยานั่นเห็นไหมอันนี้เขาเล่ากันมาไม่รู้จริงหรือเท็จหรืออะไรเขาพูดกันมาว่ามันเป็นอย่างนั้นหมอจิตเวชอาจารย์สอนจิตเวช เคยไปเห็นเคยไปรู้เคยไปฟังเขาพูดมาพอภายหลังมาแล้วนี่มันน่ากลัวเป็นครูบาอาจารย์แต่มันน่ากลัวเราไปฟังเขาพูดไปดูข้าวของในบ้านในเมิดอะไรต่ออะไรแล้วมันนี่มันฟังเขาพูดมาแล้วมันเข้าใจ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติที่จะนำพาตัวเองข้ามวัฏฏะเราจะต้องเฝ้าสังเกตให้ดีถ้าหากเราไม่เฝ้าสังเกตตัวเราให้ดีนี่นะมันไปไม่ได้พราอมันติดนิวรธรรมติดปริโภ์ติดทิฏฐิติดมานะติดอาสวะ ติดความลุ่มหลงหลงอะไรก็มันยังพอหลงแต่หลงในความคิดของตัวเองหลงในคำพูดของตัวเองมันน่าคิดอย่างทุกวันนี้ฟังดูข่าวสารต่างๆบ้านเมืองก็ฟังดูแล้วบางครั้งมันมันไม่เป็นไปกับอริยสัจ อย่างวิธีการทำงานวิธีการอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหมดมันไม่เป็นไปกับอริยสัตว์อริยมรรคในเมื่อมันเป็นไปกับพัทธิสนาคมไม่เป็นไปกับอริยสัตว์อริยมรรคงานนั้นมันสำเร็จประโยชน์งานที่ทำนั้นมันไม่สำเร็จประโยชน์สุดท้ายมา ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นอะไรอะไรสารพัดที่ฟังข่าวกันแล้วคนมีสติปัญญาคนมีความคิดแต่ความคิดนั้นไม่ไม่เป็นไปกับอริยรสัจสติปัญญาที่มีอยู่ก็ไม่เป็นไปกับอริยสัจอย่างไปฟังข่าวสารของ ข้อมูลของกิตเวทความโลกที่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนก็เป็นกิตเวทชนิดหนึ่งดูที่บนันนี้โลภในลาบก,ก็ตามโลภในยศก็ตามขึ้นชื่อว่าความโลก ถ้าเรามองไปอีกมุมหนึ่งมันไม่พอดีคือมันไม่เป็นมัชชิมมาถึงได้เรียกว่าความโลกควมโกรธก็ตามควมหลงก็ตามมันไม่เป็นมัชชิมมามันถึงเป็นควมเดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่นแต่ถ้ามันเป็นมัชชิม,มามันจะไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่เดือดร้อน แต่ละคนก็จะมีความร่มเย็นในกายในใจของตัวเองนงแต่ถ้ามันไม่เป็นไปกับมัชฌิมาแล้วมันจะเดือดร้อนความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันทำให้เดือดร้อนไปได้ทั้งบ้านทั้งเมืองเกิดภัยพิบัติเกิดอะไรต่อมีอะไรต่างๆนานากรรมคือการกระทำเมื่อทำลงไปแล้วมันจะให้ผลไม่ช้ากเ็เร็ว ทั้งกรรมปัจจุบันทั้งกรรมในอนาคตข้างหน้าขึ้นชื่อว่ากรรมผู้เจ้าถึงว่าอักกตังดุก,กตังเสยโยความชั่วไม่ทำเสดีกว่าถ้าทำความชั่วแล้วมีความเดือดร้อนในภายหลังนะจากนั้นมาฟังดูที่ว่าการเดินมัชของผู้ปฏิบัติในการเดินมัชของผู้ปฏิบัติ มันเป็นมัคอะไรมันเป็นมิจฉาทิฏฐิมัคหรือมันเป็นสัมมาทิฏฐิมัคถ้าสัมมาทิฏฐิมันจะต้องเป็นไปเพื่อถอดเพื่อถอนเพื่อละเพื่อวางทิฏฐิมานะอาสวักิเลสไม่ได้แบกเอาทิฏฐิมานะอาสวักิเลสมาเป็นตัวบงการ ฉะนั้นการที่เราจะทำงานในด้านศิลธรรมในด้านข้อปฏิบัต,ติต่างๆพวกนี้เราจะต้องเฝ้าสังเกตตัวเราให้มากอย่าไปมองข้ามตัวเองเพราะคนส่วนมาก99.99% 99จะไปมองคนอื่นโบราณเขาถึงบอกว่าโทษคนอื่น เท่ากับภูเขาโทษตัวเองเหมือนกับไข่เหาโทษคนอื่นเหมือนกับไข่เหาเนี่ยมองเห็นแต่โทษโทษของตัวเองเท่ากับภูเขานี่มองไม่เห็นมันเป็นยังไงโบราณเขาถึงเรียกพูดอย่างนั้นโทษของคนอื่นเท่ากับไข่เหามองเห็นแต่โทษของตัวเองเหมือนกับภูเขามองไม่เห็น เพราะเราแบกทิฏฐิมานะอาสวะกเเลสไว้คนไว้เหนือหัวเมื่อมันอยู่เหนือหัวเราแล้วมันมองเห็นที่ไหนมันก็มองไม่เห็นที่มันมองเห็นกับเรื่องของคนอื่นมีแต่คนอื่นไม่ดีทั้งนั้นลูกหลานญาติพี่น้อง มีแต่คนมีความโลภมีแต่คนมีความโกรธมีแต่คนมีความหลงอะไรว่าไปนู่นแต่ตัวเองนี่ไม่มีฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติเราจะต้องยอมรับความจริงไม่ต้องให้ใครมาเป็นคนตัดสินใส่โทษเราเรานี่เนี่ยเป็นคนใส่โทษตัวของเรา ไม่จำเจ็บแล้วก็ไม่จำความเกิดความแก Hz, ่ความเก็บความตายซ้ำซซากๆากมานี่เราไม่จำเลยเราไม่เคยคิดถึงมันเลยเราไม่เคยมีความสำนึกเลยว่าเราเคยเกิดเราเคยแก่เราเคยเก็บเคยตายมาแล้วซ้ำซ้ำซากๆนับไม่ได้เรียกว่าอเนกชา นับพบนับชาติไม่ได้นะแล้วเราไม่จำลองคิดดูสักนิดหนึ่งสิว่าเราไปตกอยู่ในคันของมารดาหรือเราไปตกอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลมองไม่เห็นฝั่งลองนึกดูที่ว่าภัยอันตรายรอบด้าน เพราะเรามองไม่เห็นฝังเราก็ลอยคอไปที่บันแล้วแต่ลมพัดลมเทแล้วแต่ขื่นมันจะพาเราไปเราประคองตัวเองไปไหวไหมเหมือนกับมหาชนกไหมในชาติที่เป็นมหาชนก ตกอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลเราล่ะจะอยู่อย่างนั้นน่ะเราจะไปยังไงเอาอย่างทุกวันนี้เนะี่ยมีศาสนามีธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามีแนวทางการปฏิบัติมีมัดให้ดำเนินมีทุกสิ่งทุกอย่างธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าบริบูรณ์ทั้งหมด แต่เราได้เข้าไปใกล้เราได้เข้าไปเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหมเราได้ไปเห็นผู้ประพฤติปฏิบัติไหมเราเคยเห็นอกเห็นใจตัวเราไหมเราเคยเกิดความสลดสังเวชในตัวเราไหมเราเกิดมาก็อายุขนาดนี้ แล้วเราเคยเกิดความสลดทังเวทในความเกิดความแก่ความเก็บความตายฉะนั้นถ้าหากเราไม่ไม่เกิดความสลดทังเวทขึ้นมาเลยลเราจะอยู่ไปยังไงแล้วมันจะมองเห็นฝั่งได้ยังไงถ้าเราเกิดความสลดทังเวทขึ้นมาในความเป็นมาของเราตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วนี่ เกือบล้มเกือบตายมาแล้วกี่ครั้งกี่คราวทั้งการเก็บไข้ได้ป่วยทั้งตายมาตามลำดับตายจากอยู่ในคันก็ออกมาเป็นเด็กอ่อนตายจากเด็กอ่อนก็มาเป็นคนหนุ่มคนสาวตายจากคนหนุ่มคนสาวก็มาเป็นคนเท่าคนแก่พอจะตายจากคนเท่าคนแก่นี่คือจะตายทัดแตกทาดดับนะบัดนี้นั่น ถ้าหากเราตกอยู่ในมหาสมุทรบัดเรามองเห็นฝั่งหรือ,อยังลบกำหนดได้หรือ,อยังว่าตะวันออกตะวันตกอยู่ทางไหนเรามีสติสัมปชัญญะที่จะประคองตัวเองเข้าไปหาฝั่งทางไหนถ้าเรามองเห็นฝั่งได้หรือเราประคองตัวเองได้ เห็นฝั่งแล้วแล้วก็พยายามประคองตัวเองเข้าไปหาตะลิงพอขา,ขาลงไปถึงพื้นได้แล้วบัดน,นี้ก็เดินขึ้นไปให้มันพ้นน้ำไปน่ะมันถึงจะปลอดภัยถ้าอย่างนั้นเราไม่ปลอดภัยการเกิดแก่เจ็บตายไม่ปลอดภัย นอกจากว่าเราจะเดินข้ามขึ้นน้ำไปให้มันพ้นน้ําไปให้ได้ขึ้นตะลิงไปให้ได้แต่ยังขึ้นตะลิงไม่ได้ก็ไม่แน่ขึ้นจะมันซัดเอาไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัตินั้นจะต้องมีการเทียบเคียงกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะเทียบเคียงแบบไหนเพื่อว่าให้จิตใจมันกตื่นขึ้นมา ให้มันกระตือรือร้นขึ้นมาสําหรับที่จะทำํสำสาหรับที่จะถอดจะถอนอุปทานในความยึดมั่นถือมั่นทุกวันนี้มันมีลูกศรมาปัก,กอกของเราอยู่แล้วพะลุไปติดกับต้นเสาไว้แล้วเแล้วมันยังมีอีกมาทางด้านสีข้างมาอีกทางด้านซ้ายมาอีกด้านขวามาอีกปักเข้าไป เราอยู่ด้วยลูกศอนนั้นเดียวเอาเวทนาของกายโดยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วดั้งเดิมของมันแล้วกลับมามีเวทนาของใจเข้ามาอีกกลับมามีความไม่พอใจในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของตัวเองอีกมีแต่เรื่องทั้งนั้นฉันมีแต่เรื่องทั้งหมดเรื่องทั้งหมดนี้ไม่เคยลามือกับเราเลย เราจะต้องเป็นเหยื่อของพยามารเพราะเรายังติดอยู่ในโลก,กธรรมเพราะเรายังติดอยู่ในทิฏฐิมรณนะอาสวะจิเรศพกคุมจิตใจของเราไม่เคยเปิดออกมาเห็นดาวเห็นพระอาทิตย์เลย ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมสวดพระพุทธมนต์เนื่องในวัน,นาวามินทรมหาราชวันจันทร์ที่13ตุลาคม2568เวลา14นาฬิกาณอาคารเวลุวันคิลานุปัถาตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกรถินสามัคคีนวสาขาของหลวงปู่สาครธรรมวุโธประจำปี2568ดังน,นี้ค่ะวันที่10-11ตุลาคม2568วัดป่าพิสิทธนากอกจังหวัดน่านวันที่11-12ตุลาคม2568วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรีวันที่17-18ตุลาคม2568วัดป่ากุลสุวรรณจังหวัดกาญจนบุรีวันที่22-23ตุลาคม2568วัดจิตมงคลจังหวัดราชบุรีวันที่25-26ตุลาคม2568วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมาวันที่1 2ถึง2พฤศจิกายน2568วัดเวลุวันและวัดป่าแก้วกุญเจริญจังหวัดกาญจนบุรีแล้วพบกันนะคะร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิเลขที่บัญชี7180317071